เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยแพงทุกๆสถานัที่ครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับแฟนคลับเอฟซี
งานวันนี้
กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ทางทีมงานการแสดงสาวน้อยแพงได้มีโอกาสมา
โอ้สะอ้อนอีหลีพี่น้อง คนแสนแปดเลย
ส่งมอบ มาสร้างความสุขสรรสร้างถือว่าเป็นวันสุดท้าย
มื้อนี้ บักหลายอีหลี
ของการเสพงานที่พบขึ้นขึ้นผู้ให้การสนับสนุนเจ้าของงานเลยนะครับ นั่นก็คือทางเทศบาลตำบลบ้านเชียงั
เออครับสวัสดีคร บนี
นะครับ นี่ก็คือผู้ให้การ
่ แม่นมแม่นม
ดำเนินการงานทั้งหมด
แม่นมน้องฮักแพงครับ
เดี๋ยวพี่พบขึ้นมาขึ้นโปรไฟล์มาข้างหน้าก่อนครับ
อันยะอีหลีพี่น้อง มื้อก่อนน่ะว่ามีคำผุนก็ว่าคนหลายแล้วครับมื้อนี้หลายกว่าอีกเข้ามาเบิ่งทางพุ่นพี่น้องครับเออย่างเป็นทางเป็นสายเลย ขนาดพื้นที่กว้างขวางครับสิเต็มแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าสนามเป็นสนามดินฝุ่นหลายครับ โอ้บรรยากาศ อีกอย่างคือมื้อนี้เป็นงานฟรีครับพี่น้องครับ งานฟรี งานฟรี
อภิภพถ้าเสร็จแล้ว
หลาย นะพี่น้องเต็มหน้าเวทีเลยครับพี่น้องครับ หลายครับ อยากให้เห็นนะพี่น้องโอ้พูดนะทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังน้องชูใจครับครูหนุ่มครับ ทีมงานเป็นอยู่เบื้องหลังด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่องเสี่ยบี้ครับ
ครับผมทีมงานทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
ครับ
สวัสดีครับแม่
มื้อนี้มื้อนี้มาฮับ มาฮับลูกสาวครับ
ครับ
มาฮับอีหลาชูใจกลับบ้านครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็มื้อนี้แม่เพิ่นก็มาครับนี่ครับ
เออ
ป่วยครับบ่สบายขอ
เอาเดี๋ยวจะย่างไปหาแม่มันก่อน
จ้อย
อ่ะมาแล้วนะครับโปรไฟล์หน้างานนะครับ
สวัสดีครับแม่
ทางเทศบาลตำบลบ้านเชียงร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ได้ข่าวว่าป่วยบ่
ได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองมรดกโลกบ้านเชียง
ดีขึ้นแล้วไป
ประจำปีพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ได้ได้รับเกียรตินะครับจากทาง
โอ้ย พร้อมอีหลีแหละ พร้อมแห้ง
คณะกรรมการผู้จัดงานได้รับเกียรติจากท่าน
มื้อนี้มาหับลูกสาวเนาะ
พันตรีสุเมธคำพิมานครับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชียงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาล
ครับ น้องสู้ใจเนาะ ครับ หรือว่าน้องแคทครับ เพิ่นที่ได้ อำลาลงจาก
ตำบลบ้านเชียงนะครับ ร่วมกัน
เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ทำงานนี้ขึ้นเกิดขึ้นนะครับโดยการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ฤดูกาลนี้ เห็นได้ข่าวว่าน้องสิกลับไปเรียนบ่
ผู้ที่เข้าใจงานที่สุดนะครับก็คงจะเป็นพิธีกรพิธีการที่จะได้นำเรียนเชิญคณะกรรมการพร้อมด้วยท่านประธานขึ้นสู่งานวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรพิธีการอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อแล้วกลับไปเบิ่งแม่ ครับ ครับ เอา จังไหนก็ ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกสาวล่ะคนเดียวซ้ำ แล้วก็ลูกสาวขอให้ กลับไปก็ให้ไปตั้งใจเรียน สมกับเพิ่นอยาก
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
กลับไปเบิ่งแม่
ก่อนที่ท่านจะได้ชมการแสดงของ
มีโอกาสก็สิได้กลับมาพบปะ พ้อกันกับเอฟ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ซีสาวน้อยเฮาแหละ เนาะ
ก็เพื่อเป็นไปตาม
เอาโอเคครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ผู้สนับสนุนเพิ่นมาเนี่ย
ประเพณีสากลนิยมนะครับ
ทีมงานคุณครู
ซึ่งวันนี้ก็เป็นงานวันสุดท้ายของงานมรดกโลกบ้านเชียงของเรา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
บัดนี้มื้อนี้
โอกาสนี้ทางทีมงานบริหารของเทศบาลตำบลบ้านเชียง
คณะครู มา เบิดเลยเนี่ย อ่า
นำโดยท่านพันตรีสุเมธคำพิมาน
มือมือมาส่งก็มามาบักหลาย
ท่านสมยศมังลาอรองนายกเทศมนตรี
มือมาหับก็มาบักหลาย โอ้
ท่านคุณพ่อพงศักดิ์สุทธิพรหมที่ปรึกษานายกเทศมนตรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเชียงนะครับ
บัดนี้ เพิ่นสิกล่าวอำลามื้อนี้เด้เนาะ
แม่นครับรอรอ
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้าน
นั่นอยู่ครับ เดี๋ยวนี้
รอเวลา
เชียงพันตรีสุเมธ
ครับ
อ่า
คำพิมาน
เพิ่นก็สิไปกราบลาพ่อโจล่ะ
ประธานและคณะบริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเชียง
อ่ากราบลาพ่อเพิ่นเนาะ พ่อโจเป็นคนตั้งชื่อให้ชูใจเพชรบ้านแพง
ได้กล่าวเปิดงานการแสดงณโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
แม่นแม่นครับคันบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่มี
ชูใจ
น้องชูใจเพชรบ้านแพงในมื้อนี้
ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในการเปิดงานในครั้ง
หรือว่าชื่อชื่อเล่นชื่อจริงกับน้องแคท
ครับ
นี้ครับ
เออ
ขอบคุณมากครับ
คันบ่มีสาวน้อยก็บ่มีมื้อนี้ครับ
ครับ นี่แหละครับเอาเป็นกำลังใจให้ครับทีมคณะครู
ครับ
เป็นกำลังใจกับน้องแคทด้วยกับน้องชูใจเพชรบ้านแพงครับผมเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับโอ้ย สะออนสะออน สะออนพี่น้องทั้งหนองหานครับ
ครับเรียนท่าน รองนายกเทศมนตรี ท่านที่ปรึกษา
ก้าวเปิดงานแล้วครับพี่น้องครับก้าวเปิดงานแล้ว
ท่านคณะสภาเทศบาลตำบลบ้านเชียง
อีกจังหน่อยก็ได้จวดจาดฟาดบึ้มแล้วครับ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร อำเภอ
จะพาเพิ่นสิจ้างต่อได้นี่
หนองหาน และท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
จะพาเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิจ้างสาวน้อยต่อแต่ว่ามื้อวันเวลาบ่ได้ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะครับเนื่องจาก
ในปีหน้า แต่ว่า
เสียงค่อนข้างจะแหบแห้งไป
อาจสิเป็น ฤดูกาลหน้าพุ่นล่ะครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นหมอลำนะครับแต่ว่า
ฤดูกาลถัดไปพุ่นล่ะครับ
ตลอดระยะเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมานี้
จังสิได้
ค่อนข้างจะต้องใช้สมองหนัก
ว่าจ้างกันอีก เบิ่งพี่น้องเอ้ยทางพุ่นครับ
เพราะว่าต้องการที่จะ
ทางพุ่นคือทางเขานะครับอ้อกัน
รังสรรค์งาน มรดกโลกในปีนี้
เป็นสายเลยเด้อสิบีย่างไปเบิ่งดู
ให้เป็นที่ประทับใจ ท่าน
ย่างไปเบิ่งครับ
ที่มาเที่ยวงานทุกท่านนะครับเพราะนั้นก็
ป้าขอนป้าขอนเอิ้นป้าขอน
ทำให้เสียงแหบแห้งไปนิดนึงเนื่องจากอาจจะพักผ่อนน้อยไปหน่อย
ป้าขอนเข้าปากไส้นะ
แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีความภาคภูมิใจนะครับ
เออ ป้าขอนเข้าปากไส้พี่น้อง
ที่ได้นำสิ่งดีๆได้นำคณะหมอลำที่
คนหลายอีหลีทั้งพุ่น
มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย
ทางเข้านะ แต่เขาบ่ทันฮู้ว่า
คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้พี่น้องได้ชมกัน
ฝั่ง ซ้ายของเวทีหรือว่าฝั่งขวา
เนื่องในโอกาสงานเฉลิมฉลอง
ของเวทีที่หันออก ทางผียังว่างอยู่ครับ
มรดกโลกบ้านเชียง ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พื้นที่ยังว่างอยู่
ในวันนี้
แต่ว่าคนอ้อครับอ้อพุ่นนะทางเขา
ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า เราสามารถดำเนินการได้เนื่องจาก
ล้นหลังเวทีแล้วครับเอ้ยล้นล้นไม่หลังมิกแล้วครับพี่น้องครับ
เราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คนเบิ่งคนชมล้นหลังมิกแล้ว
ร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านเชียงเพื่อจัดสรร
เบิ่งดูคนอ้อทางเขาพี่น้องเอ้ย
และคัดสรรหา
คนแสนแปด
หมอลำคณะดีๆมาพี่น้อง ชมกัน
มืดจักหน่อยเด้อครับ
นะครับอย่างไรก็ตาม ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าก่อนที่จะได้มานั้น
เสี่ยบี้บ่ได้เปิดแฟลชเพราะว่า ย้านไปรบกวนเพิ่นนะก็เลยบ่เปิด
ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะทุกวันนี้ หมอลำคณะดังๆนั้นต้องจองเป็นรายปีอย่างคณะนี้เราก็จองมานานนะครับ
เออ
แล้วตั้งใจจะจองในปีหน้า ปรากฏว่าคณะนี้คิวยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องรออีกสามปีถึงจะได้มีโอกาสได้ฟังนะครับ
พี่น้องเอ้ย คนแสนแปด
เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวบ้านเชียงและพี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้ที่ได้มีโอกาสได้ชม
เบิ่งดู
ก็อยากจะฝากวิงวอนไปยังลูกหลานทั้งหลายนะครับ
คนแสนแปดคนหลายอีหลีครับพี่น้องครับ
ให้สงสารพี่น้องที่อุตส่าห์เดินทางมาจากทางไกลก็มี
นี่คือทางเข้าครับ
ทางใกล้ก็มีเพื่อที่จะมารับฟังหมอลำอย่างเพลิดเพลินใจ ก็อยากจะขอร้องให้หนุ่มๆลูกๆหลานทั้งหลาย
คนแสนแปดพี่น้องเอ้ย
ที่อยากจะนำขวดในงานมาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ตั้งใจมาฟังหมอลำให้ได้คิดสักนิดหนึ่ง ว่าก่อนที่ผู้บริหาร จะสรรหางบประมาณ
นี่คือประตูทางเข้าครับ
หรือติดต่อหมอลำมาฟังได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
นี่ประตูทางเข้างานเลยนี่
มีเงินร้อยล้านตอนนี้ก็จ้างหมอลำไม่ได้ต้องอยู่เป็น นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราเห็นใจเมื่อมีโอกาสแล้วอย่าเสียโอกาสนะครับให้หมอลำได้
พี่น้องเอาจากผมยืนอยู่นี่
สบายใจคืนสว่างอันนี้เป็นความขอร้อง
ใกล้เลยครับ
จากฝ่ายบริหาร
ไปถึงหน้าเวทีนี่ใกล้เลยนี่คนเต็มหมดแล้วครับพี่น้องครับ
เทศบาลตำบลพระเชียง และก็ฝากไปยังญาติพี่น้องเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็ตำรวจทุกท่านนะครับ ขอให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับเพื่อความ สนุกสนานของพี่น้องประชาชนที่ต้องการมาฟังหมอลำเพราะฉะนั้นหากผู้ใดที่ทำตัวให้สร้างความเดือดร้อนก็ต้องขออภัยนะครับเพราะไม่ทราบว่าจะเป็นใคร นะครับวันนี้เราไม่คงคงจะไม่ละเว้น
คนหลายดี
ว่าเป็นลูกใครนะครับหรือหลานใครครอบครัวใครอันนี้ต้องขออนุญาตใช้มาตรการและกำลัง
เขาอ้ออยู่แต่ฝั่งพี่ครับเขาอ้ออยู่แต่ฝั่งขวา
ในการที่จะ
เขาบ่ไปฝั่งซ้าย
ป้องปรามและก็ปราบปรามผู้ที่
ฝั่งซ้ายนั่นก็พอว่างอยู่พี่พี่น้องเบิ่งดิ
มีพฤติกรรมแบบนั้นก็ขอร้องนะครับขอให้ใจว่า
มิกอยู่นั่น คนมันยืนอยู่หลังมิกแล้ว
กว่าที่จะได้มานั้นแสนยากแสนเข็ญ
คน หลายอีหลีพี่น้องเบิ่งดู
หนึ่งจะจองคิวก็ไม่ได้ง่ายๆสองจะหาเงินมาจ้างก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับก็อยากจะฝากว่า
ยืนอยู่ข้างๆมึงดู ขางๆร้านค้า
บ้านเชี้ยงนั้น เป็นบ้านที่มีวัฒนธรรมระดับโลก
ดู ยืนอยู่ข้างๆครับบ่มีหม้องนั่งครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้พวกเราฝากชื่อเสียงเอาไว้
แต่เขาบ่ฮู้ว่าหม้องนั่งนั่งทั้งฝั่งขวาทั้ง
วันนี้ขณะนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาอยู่ในลานวัฒนธรรมตรงนี้นะครับ
ฝั่งซ้าย หันหน้าเข้าเวทียังมีอยู่ครับ
คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านรองคณิตาราชนุ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มีท่านพลตรี
โอ้คนแสนแปด
อีกท่านหนึ่งนะครับเป็น
คนแสนแปดพี่น้องเอ้ย
เชื้อพระองค์ ก็มารวมอยู่ตรงที่ลานวัฒนธรรมขณะนี้เพราะถ้าหากพวกเราทำอะไรไม่ดีไม่งามก็จะสร้างความเสียหาย แก่ชื่อเสียงและเกียรติภูมิของชาวบ้านเชียง ดังนั้นจึงอยากจะขอวิงวอนและขอร้องลูกหลานทั้งหลายที่คิดจะปั่นป่วนในงาน รอบเวทีนี่ออกไม่ได้นะครับเป็นหนองน้ำทั้งหมดเลยนะครับไปไม่รอดแน่นอนวันนี้ผมได้กำชับไปเจ้าหน้าที่ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
คนหลายดีครับ
ก็ขอ ความร่วมมือจากลูกหลานทั้งหลายนะครับอย่าได้ทำ
บ่มีหม้องนั่งครับ ต้องอ้อมมาครับ
ไม่เกิดประโยชน์เมาและก็เมาอย่างสนุกสนานอันนี้เป็นคำขอร้องจากผู้ที่จัดงานครับในโอกาสวันนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วขอขอบคุณคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเอาตบมือหน่อยครับ ครับ ขอบคุณที่ท่านให้คิวกับเรามาและปีหน้าบอกว่าถ้าพวกเรา ทำตัวดีๆท่านอาจจะสละคิวไว้บ้านเชียงในวันที่แปดเดือนหน้าเอ้ยปีหน้าครับ ก็ขอพวกเราด้วยนะครับขอพวกเราทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับฝ่ายบริหารก็พร้อมที่จะสรรหารถพยาบาลเพื่อสู้ราคามาให้พวกเราได้ฟังกันครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแสดงหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อ เฉลิมฉลองงานมรดกโลกบ้านเชียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับขอบคุณครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ